สำหรับละครตอนนี้เรื่องที่ฮิตที่สุดนะคะ ก็ต้องเป็นเรื่องสามีตีตรานะคะ ซึ่งพลอยเนี่ยไปไหนมาไหนก็จะมีแต่คนเรียกว่าก้างเรียกกระรัดนะคะ และอีกท่านหนึ่งคุณบี้สุกฤษฎิ์ซึ่งตอนนี้เนี่ยกำลังจะมีผลงานละครบรอดเวย์ที่นิวยอร์กต้องบอกว่าตอนนี้ทั้งคู่นี่ฮอตมากๆ ขอต้อนรับคุณพลอยเชอร์มานและคุณบี้สุกฤษฎิ์ค่ะ
โอ้โห
ของจริง
สวัสดีฮะ
สวัสดีครับผม
ของจริงมาแล้วอรุณสวัสดิ์
คิดถึงวิทยานะครับนี่ภาพยนตร์ที่เล่นคู่กันนะครับผม
เชิญ
เชิญค่ะ เชิญนั่งก่อนเลย
เก้าอี้เด็กอะค่ะพี่
เก้าอี้เด็ก
ยี่ทีมงานใจร้ายมากเลยครับ
ทำไม
ว่า
บอกให้เดี๋ยวบี้ออกมานะ คุณพลอยนั่งข้างในแล้วให้ผมไปนั่งข้างนอก
ไปถึงนอกนี่
ด้านนอกด้านนอกด้านนอก
เดี๋ยวถามเรื่องละครสามีตีตราก่อนดีกว่า รู้สึกยังไงบ้างที่แอนทองเนี่ยเขาบอกว่าบทก้างบทกระดาษเนี่ยต้องเป็นพลอยเลย
โอ้ยรู้สึกขอบคุณนะนี่ใส่น้ำผึ้ง นี่ก็ใส่น้ำผึ้งเลยก่อนพูดไปนี่ก็ใส่น้ำผึ้ง
อันนี้สารน้ำผึ้งเมื่อ13 ปีที่แล้ว
13 ปีที่แล้ว
นะครับ
เจ็บปวด
ปัจจุบันเป็นคุณจุ๋ย
รู้สึกเป็นเกียรติใช่ไหมคะขอบคุณพี่แอนมากว่าบทนี้ก็รู้ว่าแบบเป็นบทของพี่แอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สามีตีตาเวอร์ชันนี้เวอร์ชันที่ 3 แล้วพี่ธัญญา
ค่ะ
แล้วมันก็เป็นบทที่ค่อนข้างที่จะหินด้วย ก็ดีใจที่ได้รับเกียรติได้รับเลือกให้มาเล่นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยยากอยู่ยากอยู่
แต่วู้ดดี้ทราบมาว่าคือตอนนี้พลอยเขาเพิ่งรู้ตัวว่าเขาเป็นซุปตาร์เพราะเรื่องนี้นะคือเหมือนไปไหนมาไหนเหมือนเพิ่งรู้ตัวว่าตัวเองดังมากไม่เข้าใจยังไง
เพิ่งรู้คือปกติก็มีคนมาแบบมาขอถ่ายรูปมาอะไรอย่างงี้ปกติใช่ไหมพี่ แต่วันก่อนเนี่ยเดินไปมีผู้หญิงมาลุมกรี๊ดเหมือนแบบพลอยเป็นณเดชน์อ่ะก็เลยแบบคือแบบเฮ้ยเขากรี๊ดเราเหมือนแบบกรี๊ดไปเขินไปวันพลอยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมรู้สึกเหมือนเป็นณเดชน์เหมือนเป็นหมากเหมือนเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้จะพูดด้วยความที่นางอาจจะอยู่วงการนี้มาตั้งแต่สมัยกรุงศรียังไม่แตกนางอยู่มานานเหลือเกินเพราะฉะนั้นไอ้ความที่แบบว่าเป็นซุปตาร์อะไรของนางมีมาตลอด
แต่ไม่เคยมีผู้หญิงมากรี๊ดขนาดนี้อะไรตกใจผู้หญิงพี่คนนี้ว่าผู้หญิง
เพราะบทนี้เรื่องนี้มันน่าจะโดนใจ โดนใจคุณผู้ชมไหมครับ
ถ้าโดนใจอย่างนี้เดี๋ยวให้ปะทะกันหน่อยดีกว่า ระหว่างคุณกระหลัดกับคุณสายน้ำผึ้ง
ว้าย
คุณเป็นคุณวิสุทธ์คุณเป็นคุณวิสุทธ์ได้ไหม
อีบ้าวิสุทธ์หน้าอย่างฉันเหรอมันจะไปมีอารมณ์ร่วมไหมล่ะ
บอสได้
นี่อ่ะวู้ดดี้ไปเป็นคุณพิสุทธิ์
เดี๋ยวพิสุทธิ์นี่กำลังไปหาหมอดูอยู่ไม่ใช่เหรอตอนนี้เดี๋ยวคุณเจ๊เขาทำอะไรนะ
ลองประชันกันได้ไหมประชันกันนิดนึง
ปะทะ
ไหวไหม
ไหวไหมล่ะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องเหนื่อย
13 ปี
ไม่ต้องเหนื่อยเราจัดมาให้แล้ว
จัดมาให้
คุณผู้ชมไปดูภาพนี้กันดีกว่าก้างกับสายน้ำผึ้งห่างกัน 13 ปีเนี่ยสองเวอร์ชันเวลาปะทะมันจะเป็นยังไงดู
พี่ยากเฮ้ยตัดนี่เหรอ
กั้งถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อย่าบังคับฉันนะกั้ง
มันเกิดอะไรขึ้น
ใช่
ย่าหน้าไม่เปลี่ยน
หัวของฉัน
เมื่อก่อนตอนแต่ว่าเมื่อก่อนหน้า
พ่อของลูกฉันคือคุณภู
อีชั่ว ชั่ว
ผัวเขารักฉันชั่วแต่ที่เราไม่ได้แต่งงาน เขาต้องการจะสร้างตัว แล้วเขาก็สัญญากับฉันว่าเขาจะกลับมาหาฉันหลังจากที่หย่ากับเธอแล้วกัน
หยุด
เธอต่างหากที่มาทีหลัง
หยุดจะได้ยังไงที่ผ่านมาฉันก็ให้แกทุกอย่าง อีชั่ว
ยังอยู่
ดูเป็นภาพโบราณกับภาพปัจจุบัน
มาถามที่นี่ก็คือละครที่คนกำลังพูดถึงเยอะที่สุดในช่วงนี้คือสามีตีตราแต่แน่นอนอีกคนหนึ่งที่โกอินเตอร์จริงๆที่แบบว่าไปอยู่ในวงการบรอดเวย์จริงน้องบี้สุกฤษฎิ์ไปอยู่ที่นิวยอร์กมากี่เดือนละ
ล่าสุดนี้ผมไปประมาณเดือนครึ่งครับ
เราไม่คิดจะทำมาหากินเมืองไทยแล้วเหรอฮะไปอยู่นู่นเลยเหรอฮะ
ก็ต้องตามเจ้านายไป
อ๋อ
แล้วชีวิตตอนนี้เป็น New Yorker แล้วไหมอยู่ที่นู่นเหมือนเป็น
ยังครับยังเป็นคนไทยอยู่ครับยังเป็นคนไทยอยู่ครับ
ชีวิตที่นู่นทำอะไรบ้างในแต่ละวันเขาบอกไปเล่นบรอดเวย์บางทีเราอาจจะไม่ชินอย่างเป็นดาราไปเล่นหนังเล่นละครที่เรารู้ว่าต้องไปถ่ายหนังถ่ายละครไปอยู่ที่นู่นไอ้ละครบรอดเวย์วันๆนึงเขาทำอะไรกันบ้างอะ
คือครั้งล่าสุดที่ผมไปอยู่ประมาณเดือนครึ่งครับแล้วก็ คือที่นู่นน่ะเขาซ้อมอยู่4 อาทิตย์4 อาทิตย์แล้วก็เล่นจริงให้นักลงทุนดู2 รอบแต่ว่าสเกลในครั้งนี้จะเหมือนละครเวทีอารมณ์เหมือนละครเวทีมหาลัยนิดนึงครับหน้าเวทีก็จะเล็กลงกว่ารัชดาลัยหน่อยแล้วก็พวกฉากพวกอะไรต่างๆอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบเอาเฉพาะที่สำคัญสำคัญเก้าอี้โต๊ะหรือว่า background ที่สำคัญสำคัญนะแล้วก็ เล่นให้นักลงทุนดู2 รอบครับ2 รอบแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีใครสนใจโปรเจกต์เราไหมอะไรไหมก็ช่วงนี้กำลังรอคำตอบอยู่ครับ
โปรเจกต์นี้คือข้างหลังภาพ
ข้างหลังภาพครับ
แต่เป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษ
ครับ
เป็นภาษาอังกฤษชื่อว่า
Behind the Painting ครับ
Behind the เขาบอกว่าคนที่มาร่วมเล่นกับบี้เนี่ย เป็นคนต่างชาติหมดเลย
ครับ
มีบี้เนี่ยเป็นคนไทยอยู่คนเดียวเลย
ครับ
แสดงว่าไม่มีเอาคนไทยไปเลย
ไม่มีครับแต่ว่าคนไทยมีพี่บอยครับพี่บอยเป็นผู้กำกับแล้วก็มีคนทำฉากคือพี่จ๊ะไปด้วยนะฮะแล้วก็เพลงแรกของเปิดเรื่องเนี่ยเพลงคือเพลงภาพแห่งชีวิตแต่มาทำเป็นภาษาอังกฤษแต่คือมันเรื่องของคนไทย
ครับผม
อ่ะต่อคำถามต่อไป
แล้วเรื่องความรักอะพี่
อะไรนะ
ที่เขาบอกว่าล่าสุดมีข่าวพี่บี้กับพี่โมมนชนกอะ
ทำไมแกหักเร็วงี้วะ เรื่องบอดเวย์แป๊บเดียวมันหักป๊อกเลย
มาแล้วครับคุณพี่
ไอ้แจ็คนี่เราอยู่ค่ายเดียวกันแล้วนะเว้ย
ขอโทษครับพี่
รถจอดตรงไหน
เอายังไงต่อสิ
แจ็คทุกค่ายไอ้แจ็คทุกค่าย
เดี๋ยวเวลา2 นาทีว่ามา
ผมคิดถึงวิทยาผมดูมาผมชอบมากพี่เล่นกับพี่พลอยดีมากครับ
ขอบคุณมากครับแจ็ค
ครับพี่แล้วเรื่องคุณเมย์คุณโมมนชนก
เฮ้ยเมย์จากไหนไอ้แจ็ครถจอดตรงไหน
โม
กรีดยางทิ้งเลย
มนชนกใช่ไหม
กิ๊กกันจริงป่ะพี่กิ๊กกันจริง
นี่ก็ถ่ายรูปเล่นกันสบายๆผมขาวยิ้ม
ไม่มี
รูปกับพลอยยังมีเลยดีกันนี้อีกแบบบี้ บี้ซบไหลเลยจริงๆก่อน
ครับหมดแล้ว
ครับผม
นี่จบไปแล้วตาเชอร์มานบ้างดีกว่า จอห์นแฟนคนล่าสุด
มีอะไรช่วยบอกมีอะไร
มีนามสกุลพ่วงท้ายด้วยเหรอคะ
เป็นพิเศษเนี่ยเขาเอาภาพขึ้นมาภาพขึ้นมา
มีนามสกุลพ่วงท้ายด้วยเหรอคะแฟนคนล่าสุด
เอาท่านดิ จอห์นเอาเพื่อนรู้ใจเพื่อนรู้ใจ เขาบอกว่าเป็นชาติอะไรเป็นชาติอะไร
ชาติอะไรแต่ไม่ชาติชั่ว
นี่แหละเชอร์มาน
จีนใช่ไหม
แล้วไปปะกันมาจากที่ไหน
จีนอิตาเลียนค่ะ
จีนอิตาเลียน
ไปปะกันได้ยังไงไปเจอกันได้ยังไงใครเนี่ย
ไปเจอที่ฮ่องกงพี่เขาเป็นเพื่อนของเพื่อนนะนำรู้จัก
อ๋อเหรอ
ซึ่งเขาอยู่ที่ฮ่องกง
อยู่ที่ฮ่องกงค่ะไม่ใช่คนที่นี่อะไรอย่างเงี้ย
พี่พลอยครับแล้วเห็นบอกว่าเคยมีทะเลาะกันด้วยใช่ไหมพี่
ใคร
ถึงขนาดพี่จอนเนี่ย
แจ็คเอาอีกแล้วเหรอ
ทำไมผมได้ถามแรงๆ
ไปรู้เขาได้ยังไงเนี่ย
เอาอีกแล้วเหรอแจ็ค
หนังกระแสเป็นไงบ้างครับตอนนี้
สรุปจะถามว่ายังไงเขาเคยทะเลาะกันถึงขนาดฝ่ายชายบินมาง้อ
ใช่
เหรอ
เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
เครื่องมาเลย
มันเป็นเรื่องมันไม่ใช่เรื่องเลยนะมันแบตหมดนะแบตหมดติดต่ออันนี้เราไม่รู้จริง
ครับ
อันนี้รู้จริง
แบตหมดติดต่อกันไม่ได้นี่ก็เหมือนงอนว่าทำไมไม่ติดต่อได้เลยปรากฏผู้ชายทำอะไรรู้ไหม
ยังไงครับ
วิธีง้อเขาอยู่ฮ่องกงนะตอบเลยเขาทำไง
บินมาหาเลย
นี่ไงนี่ไง
บินมาง้อถึงที่เป็นคุณคุณจะรู้สึกไงถ้าแฟนบินมาง้อ
ผมว่า happy มากๆครับผมยินดีกับพี่พลอย
มีอะไรถามอีกไหม
อยากถามเรื่องกระแสของหนัง ดูแล้วอินมากดูแล้วอินมากคิดถึงวิทยานี่
อ๋อเสื้อมาเลยเนี่ย
ครับคิดถึงวิทยา
ดูแล้วจะรักครูสองคนนี้ครูสองกับครูแอน
ครับ
ยังไงครับพี่พลอย
เก็บไว้ก่อนได้ไหม